แล้วก็เป็นทริคนะสำหรับคนโสดใช่ไหมถ้าเกิดว่าอยากได้แฟนก็มุมเนี้ยไปทำให้มันแบบสะอาดหอมๆฉีดน้ำหอมปลูกไม้ดอกเยอะๆคุณก็จะมีคนเข้ามา
ใช่ อ่า อืม ใช่อ่า แล้วมีเคล็ดลับด้วย
เออ
อ่ะสำหรับคนโสดนะฟังดีๆเลย
ที่ดูมาถึงตอนนี้
<laughs> ถ้าคุณอยากเพิ่มเสน่ห์ในตัวเองให้คนมาจีบนะให้คุณไปเลือก
อืม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ HR ดวง
น่ารับเข้าสู่ HR ดวง
สวัสดีค่ะ จอยนะคะ นักวิเคราะห์ศักยภาพเฉพาะบุคคลด้วยโหราศาสตร์จีนค่ะ
ครับสวัสดีครับคิมนะครับ Gallup Certified Sense Coach นะครับแล้วก็ Certified Positive Psychology Coaching นะครับ
วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องฮวงจุ้ยต่อเนาะในซีรีส์นี้ก็คือฮวงจุ้ยที่ปกติเราพูดมาเนี่ยก็จะมี3ศาสตร์
อืม
ก็คือศาสตร์ชัยภูมิ
อืม
ศาสตร์ทิศทางแล้วก็ศาสตร์ดาวเหินเนาะวันนี้เราจะเอาดาวเหินมาอธิบายให้ฟังว่าดาวเหินทั้ง9ดวงอ่ะมันมีอะไรบ้าง แต่ทีเนี้ยเราจะอธิบายให้ง่ายขึ้น คือศาสตร์ดาวเหินมันเป็นศาสตร์ที่ละเอียดที่สุดในฮวงจุ้ยเนาะที่พูดมาทั้ง3ศาสตร์อะแต่ว่าทีเนี้ยเราจะเอามาอธิบายให้ทุกคนอะเข้าใจง่ายว่า
อืม
บ้านของคุณควรจัดบ้านยังไง ในทิศทางแต่ละทิศทางเนี่ยทิศไหนควรจัดแบบไหน แล้วถ้าจัดแบบนั้นไปแล้วเนี่ยมันจะส่งผลอิทธิพลกับคนไหนในบ้านด้วย
อืมนะครับก็จะบอกก่อนว่าไอ้ที่เราจะเอามาพูดเนี่ยมันคือมันเหมือนเป็นผังปฐมภูมิ
อ่า
นะมันคือเป็นผังที่เบสิกที่ทุกบ้านเอาไปใช้ได้แล้วมันก็จะมีผลน่ะประมาณสัก 20-30%
ใช่
แล้วมันจะเห็นผลชัดมากกับบ้านที่อยู่มาแล้วแบบ3ปี5ปีขึ้นไป
อืม
เพราะว่ามันเป็นผังแบบระยะยาวยาวจริงๆอ่ะ
ใช่แล้วก็บอกเลยว่าผังเนี้ยใช้ได้ตลอดเลยก็คือไม่มีระยะเวลาสิ้นสุดแบบทุกคนอาจจะเคยได้ยินว่าเฮ้ยผังดาวเก้ายุคมันจะต้องแบบอยู่ได้20ปีเปลี่ยนจากยุคเก้าต้องเป็นยุคหนึ่งอีก20ปีอะไรเงี้ยแต่ว่าผังเนี้ยค่ะสามารถใช้ได้แบบ timeless เลยอืม
อืมนะครับก็เดี๋ยวลองมาดูกันเนาะว่าแต่ละอันเป็นยังไงบ้าง
ใช่
นะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยไหม
อ่ะคนแรกเลยเนี่ยคนสำคัญที่สุดของบ้านก็คือเรียกว่าหัวหน้าครอบครัวเนาะ
อืม
เราก็จะพูดถึงคุณพ่อนะคะหรือว่าถ้าบ้านไหนเนี่ยไม่มีคุณพ่ออาจจะมองว่าเป็นคนที่ดูแลครอบครัวเป็นหลักก็ได้
เป็นผู้ชายที่อายุเยอะที่สุด
อ่านี้ก็ได้ใช่ใช่อ่ะคนนี้นะคะก็จะหมายถึงเวลาเราจัดฮวงจุ้ยให้คนคนนี้เราต้องดูแลสิ่งสำคัญที่สุดก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ในบ้านใช่ป่ะ อืม
เป็นทิศประจำของคนนี้เลยคือไม่ว่าคนนี้เขาจะนอนห้องไหนในบ้านหรือบ้านคุณจะหันไปหน้าทิศหลังทิศอะไรไหนคุณไปดูเลยค่ะทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะของบ้านนะคุณต้องจัดให้ดีไม่งั้นจะมีอิทธิพลต่อคนคนนี้
อืมคือมันจะเขาเรียกว่าที่นั้นคือเป็น represent แหละความเป็นอยู่อะไรบางอย่างของคนคนนี้แหละ
ใช่ อ่า
อ่า
ซึ่งดาวเหินนะคะเขาก็จะเรียกทิศนี้ว่าเลขหก
อืม
อ่าเลขหกเนี่ยก็ represent อำนาจบารมีความยิ่งใหญ่ความเป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะ ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าพูดถึงบริษัทหรือออฟฟิศอ่ะ มุมเนี้ยไอ้มุมตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยก็หมายถึงแบบเจ้าของบริษัทด้วย
CEO อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเป็นในออฟฟิศก็ต้องเป็นมุมหัวหน้า
อืม ใช่ ถูกต้อง
อ่า นะครับซึ่งมันเขาคือธาตุอะไรก่อนเออยังไม่บอกธาตุเลย
อืม เขาคือธาตุทองธาตุทองเนี่ยมันเป็นธาตุที่แข็งแกร่งที่สุด
อืม
เข้มแข็งมากที่สุดเลยนะ
อ่าใช่นะครับก็เป็นเข้มแข็งที่สุดแล้วก็เป็นธาตุที่มีความอะไร character เขาจะมีความอะไรแบบ
เฉียบคม
เฉียบคมเออ
ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นอะไรเงี้ย ก็คือนั่นแหละความเป็นหัวหน้าครอบครัว
อืมนะครับอ่ะแล้วยังไงแล้ววิธีจัด เออ
วิธีจัดนะก็คือว่าก็ต้องเสริมความเป็นทองนี่แหละ
อืม
ซึ่งความเป็นทองอ่ะเริ่มจากสีก่อนก็ได้สีก็คือสีแวววาวสีมันวาวสีเงินสีทองสีเหมือนโลหะอะไรเงี้ย
อืม
สีอะไรที่แบบสะท้อนแสงก็ได้นะหรือไม่ก็สีขาวไปก็ได้เพราะว่าสีขาวเป็นอะไรที่แบบเวลาอะไรมาสะท้อนมันก็แบบสะท้อนกลับเป็นสีเดิม
อ่ามันแสงมามันก็สะท้อนกลับ
ความธาตุทองของเขาเนี่ยมัน represent ความมันวาว
อือฮึ
ก็คือแบบถ้าเป็นวัตถุเนี่ยก็จะต้องเป็นวัตถุโลหะ
อืม
สแตนเลสก็ได้
อืม
เอาไปวางนะให้มันแบบเห็นแล้วสะท้อนวิบวับวิบวับอย่างเงี้ยกระจกก็ได้
เออกระจกเงาได้ไหม
ได้กระจกเงาก็ได้
แต่ถ้าเป็นกระจกใสไม่ได้ใช่ไหม
กระจกใสเนี่ยยังไม่ใช่ธาตุทองเดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยกันว่าเป็นธาตุอะไร
อืม ใช่ นะครับ
ถ้าใครอยากเสริมอะไรเงี้ยก็ไปวางแบบพวกรูปปั้นที่เป็นโลหะแวววาวอ่ะ
อืม
เป็นรูปอะไรก็ได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นห้องอะไรก็ตามนะ ถ้าสมมติว่า คุณจะจัดบริเวณนั้นให้จัดแบบนี้แล้วมันจะส่งอิทธิพลไปถึงคนที่เป็นพ่อในบ้าน
ซึ่งในทางกลับกันถ้าห้องถ้าบริเวณนี้ของบ้านอะรก
อืม
สกปรก
อืม
นะมีกลิ่นอะไรพวกนี้ไม่ดี
อืม
มันก็จะหมายถึงสุขภาพใช่ไหม
ใช่ก็คือแบบก็คือคุณพ่อนะก็จะป่วย
อ่า อืม
แล้วก็โรคที่น่าจะเป็นไปได้ก็คืออาจจะเป็นโรคปอดหรือว่าโรคที่เกี่ยวกับกระดูกเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับธาตุทอง
อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะเป็นแบบโรคระยะยาวนะเพราะว่านี้เราพูดถึงผังที่มันเป็นปฐมภูมิ
ใช่ เรื้อรังอ่ะ
เออมันจะเรื้อรังมันจะระยะยาว
มันจะไม่ได้แบบเอฟเฟกต์ปึ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันจะค่อยๆมาแล้วก็อยู่เรื่อยๆ
นะ
อ๋อเราก็จะบอกเลยว่าถ้าสมมุติว่าคุณจัดทิศเนี้ยนะ เป็นแบบสีแดงหรือว่ามีโคมไฟเยอะๆนะ
อืม
คุณพ่อเตรียมป่วยเลยอันนี้คือวิธีจัดที่ผิด
อืมเพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นธาตุพิฆาต
เป็นธาตุพิฆาตกัน
สีแดงเนี่ยหรือว่าอะไรที่ไฟสว่างเยอะๆอ่ะมันคือธาตุไฟค่ะแล้วปกติทำปฏิกิริยาธาตุแล้วอะไฟมันจะเผาทอง
อืมอย่าลืมนะครับเป็นมุมไหนของบ้านนะทิศ
ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
เฉียงเหนือ พูดถึงคุณพ่อแล้ว
ต่อไปคุณพ่อไปแล้วใช่ไหมก็ต้องเป็นคุณแม่บ้าง
คุณแม่
คุณแม่ถ้าใครอยากเสริม บารมี ของคุณแม่
หรือความเป็นอยู่ของคุณแม่ให้ความเป็นอยู่ที่ดีสุขภาพดีคุณแม่ happy
ใช่คุณแม่เนี่ยก็คือต้องดูพื้นที่บริเวณตะวันตกเฉียงใต้
อ่า
คือบริเวณนี้ต้องจัดให้ดีคือต้องบอกเลยว่าบริเวณนี้เป็นดาวสอง
อืม
ดาวสองเนี่ยเป็นดาวธาตุดินนะ
อืม
การจัดพื้นที่บริเวณนี้ก็คือต้องจัดให้เป็นสีก่อนนะสีเหลืองสีครีมสีน้ำตาลหรือว่าสีโทนแบบ earth tone
เออโทนเออที่มันมีความดินอยู่นะเออ
ใช่เพราะมันเป็นธาตุดินหรือว่าวางอะไรที่มันหนักๆแน่นๆได้
อืม
แบบหินหรือว่ารูปปั้นก็ได้รูปปั้นกับเครื่องดินเผาก็ได้นะ
เออเครื่องดินเผาหรือว่ารูปปั้นหินอะไรอย่างเงี้ย
ได้หรือวางตู้ที่มันแบบดูหนักๆเคลื่อนยากๆ
อืม
ความธาตุดินมันคือความหนักแน่นความแบบไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรบ่อยซึ่งโซนเนี้ยถ้าคุณแบบทำได้ดีนะจัดประมาณนี้แล้วก็ทำให้สะอาดเป็นระเบียบมันก็จะดี
อืม สำคัญนะความสะอาดนะความเป็นระเบียบแล้วก็กลิ่นที่มันสะอาดนะต้องไม่มีกลิ่น
ใช่ใช่เซนส์สัมผัสทั้งหมดอะเวลาเห็นต้องแบบดูเป็นระเบียบเนาะแล้วก็แบบกลิ่นต้องไม่แย่
เออ สบายหูสบายตาสบายจมูก่
ใช มีแสงเข้าโฟลว์ลมโฟลว์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ก็คือเรียกว่าการจัดฮวงจุ้ยที่ดีซึ่งถ้าสมมติว่ามันดีอ่ะก็จะส่งผลดีต่อคุณแม่ คุณแม่ก็จะสุขภาพดีหรือว่าถ้าเป็นในออฟฟิศก็จะเป็นแบบ feel แม่บ้าน บริเวณนี้จะเป็นพื้นที่ของแม่บ้านเขาก็จะแบบสุขภาพดีไปด้วย
ซึ่งตรงเนี้ย คุณแม่หรือเป็นผู้หญิงที่อายุเยอะที่สุดในบ้านก็ได้
ใช่ใช่
นะครับแล้วก็ถ้าตรงนี้ดีมันก็จะหมายถึงเรื่องของเพราะไอ้ดาวสองอ่ะมันจะหมายถึงสุขภาพโดยรวมของคนทั้งบ้านด้วย
ใช่ใช่ใช่
ในทางฮวงจุ้ยเนาะคือถ้าโซนเนี้ยไม่ดีเนี่ยมันก็แปลว่าสุขภาพของคนทั้งบ้านหรือทั้งออฟฟิศอะไรเงี้ยมีโอกาสที่จะมีปัญหา
ใช่แล้วก็อีกอย่างอะที่ถ้าสมมติว่ามีปัญหานะคุณจะสังเกตได้เลยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นอะอาจจะมีเรื่องผิวพรรณ หรือว่าเรื่องกระเพาะ
อืม
ม้ามอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีปัญหาตรงนั้นแหละลองไปเช็คดู
อืม
คือถ้าสมมติว่าคุณจัดผิดอะคุณไปจัดแบบโซนนั้นเป็นสีเขียวหรือว่าวางต้นไม้เยอะๆ
บางคนชอบปลูกต้นไม้เอาต้นไม้ไปลง
อืม ใช
อะอะอะเลย
่ หรือว่าวางตู้หนังสืออะไรเงี้ยไม่ได้นะคะโซนนี้ห้ามวางพวกนี้เด็ดขาดตู้หนักๆได้แต่ตู้หนังสือไม่ได้
<laughs> อาจจะเป็นตู้โชว์
เออใช่ใช่
ตู้ใด
ห้ามวางหนังสือ เพราะว่า คือโซนเนี้ยมันเป็นโซนธาตุดินใช่ไหมแต่ว่าธาตุที่พิฆาตธาตุดินคือธาตุไม้หนังสือเนี่ยเป็นธาตุไม้เนาะกระดาษทำจากไม้ หรือต้นไม้ก็ชัดมาก
ถ้าเป็นการพิฆาตอ่ะมันจะหมายถึงการทะเลาะได้ด้วย
ใช่ใช่
อาจจะคุณแม่จะหัวเสียบ่อยก็ได้อารมณ์เสียบ่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่า
เออ ใช่ความก้าวหน้าในชีวิตหรืออะไรเงี้ยเอฟเฟกต์หมดเลย
อืม
เอฟเฟกต์ของคนคนนั้น
จากคุณแม่แล้วเราก็ต้องไปคุณลูก
อืม
นะครับคราวนี้เราไปลูกลูกทางไหนก่อนลูกชาย
ลูกชายเรามาดูลูกชายคนโตก่อนเดี๋ยวต้องบอกไว้นิดนึงว่าศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยเขาแบ่งลูกเป็น3ช่วงอายุเนาะคนโตคนกลางคนเล็กคนโตเนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาจะดูว่าถ้าแต่งงานแล้วจะเรียกว่าคนโต
ลูกชายคนโต อืม อืม
ก็คือโตไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยมีลูก3คนคนหนึ่ง5ขวบคนหนึ่ง3ขวบคนหนึ่ง1ขวบคน5ขวบเนี่ยยังไม่ถึงเป็นคนโตนะ
อ๋อ
ยังเด็กอยู่ต้องแบบโตแบบโตโตมาระดับหนึ่งอายุถึงแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ถึงเรียกว่าคนโต
ถ้าอย่างเงี้ยสมมติลูกเรายังเล็กอยู่แต่เขาเป็นลูกชายคนแรก
เออ
เราจะดูเป็นเราจะไม่ได้ดูดาวนี้
ยังไม่ได้ดู
อ๋อ
อืม
เราก็จะไปดูดาวเบบี
ใช่ดูดาวเด็กก่อน
อ๋อ
อืม
อ๋อ
โตก็คือโตอายุโตก็
ประมาณ วัยรุ่น
30 40อัพแบบ
อ๋อแบบเลย
ทำงานอ่ะสมมุติว่าถ้าอยู่ในที่ทำงานนะเขาจะมองว่าคนเนี้ยเป็นแบบ ผู้จัดการระดับหนึ่งแล้วอะ
อ่า
เออก็คือใหญ่ระดับหนึ่งแล้วอะ
ถึงจะเป็นดาวนี้
ซีเนียร์มีความซีเนียร์มีความ
เออก็คือ เหนือกว่าโตคือพ่อแล้วไง
อ่า
เพราะว่าพ่อเป็น CEO ถูกไหมคนนี้ก็คือเป็นผู้จัดการระดับ senior ละ
อ่า
อืม
เออเพราะฉะนั้นเวลาอยู่ในบ้านอะเราก็เลยต้องมองว่าเขาอะต้องแบบโตระดับที่แบบเรียนจบแล้วทำงานแล้ว
ดูแลตัวเองได้
ดูแลตัวเองได้แต่งงานแล้วอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
อืมใช่ใช่
ก็คือดูแลตัวเองได้แหละเพราะว่าเกณฑ์คือเกณฑ์สมัยก่อนน่ะสมัยก่อนโน้นน่ะ20ก็แต่งงานแล้ว
ใช่ อ่าใช่
อ่า
ใช่ไหมมัน
ใช่
ใช่
ฉะนั้นอายุอาจจะเป็นเกณฑ์ไม่ได้แต่ว่าเราวัดที่ว่าเขาสามารถดูแลตัวเองได้
ใช่ คือที่ไม่อยากพูดอายุอ่ะเพราะว่าอายุของคนสมัยก่อนอ่ะ
อืม
อายุไขมันน้อยกว่านี้อ่ะ
เออเออ
แล้วก็ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นแล้วอนาคตก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกก็เลยไม่ได้อยากจะกำหนดเป็นตัวเลขแต่กำหนดเป็นวุฒิภาวะ
อืม
อ่า
อืมอืม
เออว่าแบบเออเขาทำงานแล้วนะเขาแบบ อ่ะหรือมีครอบครัวแล้วก็คือแบบคนที่แต่งงานแล้วยังไม่มีลูกอ่ะยังอยู่ในเกณฑ์นี้แต่ถ้ามีลูกเมื่อไหร่ถือว่าเป็นคุณพ่อ เออ
ชายคนโตทิศอะไรคะ
เออ ก็จะเป็นทิศตะวันออกค่ะเป็นดาวสาม
อืมตะวันออกแบบตรงเลยนะตะวันออกตรง
อืม ตะวันออกตรงเลยไม่มีเฉียงตะวันออกเลยแบบ เปิดหน้าต่างมาปุ๊บพระอาทิตย์ขึ้นบริเวณนี้เลยตรงนี้เลยนะ
อืม อืม
วิธีการจัดก็คือด้วยความที่ตรงเนี้ยเป็นธาตุไม้ ไม้หยางด้วยเพราะฉะนั้นวิธีการจัดที่ดีที่สุดก็คือให้ธาตุไม้มันก็คือปลูกต้นไม้เลยต้นไม้แบบใบเขียวเลยนะ
อื
ต้นไม้ใหญ่ๆอะไรเงี้ยอันเนี้ยเหมาะที่สุด
ม อ๋อ ไม้ยืนต้น
ถูกต้อง
ไม้ยืนต้นนะ keyword นะเพราะว่า
ไม้ยืนต้น ใช่
ถ้าเป็นไม้เลื้อยจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ถูกต้องอย่าเพิ่งเอาไม้เลื้อยหรืออย่าเพิ่งเอาดอกไม้นะคะ ตรงนี้ขอเป็นไม้ใหญ่ๆก่อน
อืม
ถ้าสมมติว่าเราจัดตรงนี้ดีใช่ไหมมีต้นไม้แบบเขียวมองไปโอ้เขียวมากเลยคือถ้าสมมติว่าบ้านไหนไม่สะดวกต้นไม้จริงๆก็จัดให้เป็นสีเขียวก็ได้
อืม
หรือวางแบบหนังสือก็ได้ ก็จะช่วยได้ตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้คนที่เป็นลูกชายคนโตของบ้านเนี่ยสุขภาพดีเจริญก้าวหน้าในที่ทำงาน
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่จัดผิด
อืม
โซนนี้นะถ้าจัดผิดไปจัดธาตุ
อ่า
ทอง ไปจัดธาตุทองธาตุทองเนี่ยก็คือการวางพวกแบบเครื่องจักรใหญ่ๆ
หรือของมีคม
หรือ ของมีคมวัสดุมันวาวอะไรอย่างเงี้ย
แวววาวต่าง
กรรไกรมีดเออ
ทองอ่ะ ทองมันจะไปตัดไม้ ให้นึกถึงทองอ่ะให้นึกถึงขวาน ขวานมันก็จะไปฟันไม้ไม้ก็จะล้มอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็คือถ้าไม่ดีอ่ะถ้าสมมติว่าเราเอาของธาตุทองไปวางบริเวณนั้นนะ ก็ ส่งผลอย่างแรกเลยก็คือลูกชายคนโตเนี่ยสุขภาพเสียแล้วก็ชอบทะเลาะวิวาทชอบแข่งขันเปรียบเทียบชอบเอาชนะมาก
อืม เป็นการแข่งขันที่ไม่ healthy อ่ะ
เออเป็นการแข่งขันแบบเอาอีโก้ตัวเองมาเป็นหลักเพื่อที่จะต้องชนะผู้อื่นอะไรเงี้ย
แต่ถ้าจัดดีมันก็จะหมายถึงความขยัน
ใช่ใช่
ความอยากเอาชนะการผลักดันตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น
ใช่ถ้าจัดดีก็คือจัดแบบธาตุไม้ที่บอก
อืม
ก็จะแบบเป็นการแบบว่าชอบทะเยอทะยานอะไรเงี้ยยิ่งถ้าสมมติว่าอยู่ในที่ทำงานนะถ้าคุณเอาทีมเซลล์มาอยู่ตรงนี้นะดีมาก
อืม
เขาจะแบบกระตือรือร้นมากเลยอะไรเงี้ย
ต้องทำยอดต้องอะไร
ใช่อืม
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเพราะว่าสามมันเป็นแบบ senior ใช่ไหมหัวหน้า senior แต่ถ้าคุณอยากไล่หัวหน้าออกคุณก็เอามีดเอากรรไกรไปไว้
อืม <laughs>
<laughs> เอ๊ะ
เออยังไงนะ
หรือถ้าเป็นคุณแม่วันนี้สมมติคุณแม่นั่งดูอยู่อุ๊ยตายแล้วลูกชายคนโตของฉันฉันอยากให้เขาเรียนหนังสือเก่งเอาต้นไม้ไปปลูกมุมนี้
ใช่ถูกต้องอืม
อืมเอาต้นเอาหนังสือไปวางก็ได้
เอา หนังสือก็คือหนังสือก็คือไม่ต้องให้ลูกอ่านเอามาวางก่อน
อ่า
เออเอามาวาง
อ่าใช่ใช่ใช่อืม
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ลูกชายอ่ะถ้าเป็นแบบเรื่องราวมันจะเป็นเรื่องของความแข่งขันในบ้านความขยันความกระตือรือร้น
ใช่ถ้าจัดมุมนี้ดีนะ
อ่ะ ใช่
คนมันจะกระตือรือร้นแบบ อยากจะทำนู่นทำนี่ active
อืม
ก็คือเหมือนถ้าบ้านไหนไม่มีลูกชายแบบว่าไม่มีลูกชายคน
อืม
ใช่ใช่
โต แต่มุมเนี้ยมันคือความขยัน
ใช่แล้วมันเอฟเฟกต์ทั้งทุกคนในบ้าน
ใช่ความ อืม
ถ้าจัดดี
ฉันอยากให้บ้านเนี้ยมีคนขยัน
อืม
อ่า
คือจัดมุม
ใช่ก็ต้องกระตุ้นแบบ
ใช่ ทิศตะวันออก
ตะวันออก
อืม
เอามาลูกชายแล้วเราก็จะไปที่ลูกสาวคนโตกันไหม
สาวคนโตเนี่ยคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ชายลูกชายคนโตตะกี้ที่บอกเลยก็คือคนที่แบบ
ก็คือ ดูแลตัวนี้ละ
ดูแลตัวเองได้เป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วยังไม่มีลูกหรือว่าคนที่แบบ ก็คือทำงานมาในระดับหนึ่งแบบดูแลตัวเองได้หรือถ้าเป็นตัวเจ้ระดับหนึ่งอ่ะหรือถ้าสมมติอยู่ในออฟฟิศก็คือเป็นผู้จัดการระดับใหญ่ที่เป็นผู้หญิง
ตัวเจ้ตัวเจ้อะ
ทิศนี้ก็คือดาวสี่นะคะดาวสี่เนี่ยก็เป็นธาตุไม้เหมือนกันแต่ว่า
อือฮึ
เป็นธาตุไม้ที่ไม่เหมือนกัน ก็ <laughs> คือว่าตะกี้บอกไปแล้วว่าลูกชายคนโตดาวสามใช่ไหมธาตุไม้แบบไม้หยางไม้ยืนต้น
เออ อืม
แต่ทีเนี้ยพอเป็นดาวสี่เป็นผู้หญิงอ่ะก็จะเป็นไม้หยินก็จะเป็นไม้เลื้อยเป็นไม้ดอกไม้ประดับอะไรอย่างนี้
อืม
เพราะฉะนั้นโซนนี้ของบ้านนะคะก็คือตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยให้เอาพวกต้นไม้ที่มีดอกไปวาง
ถ้ามีดอกไม้จะยิ่งดี
ใช่ ใช่
นะครับ
หรือว่าต้นไม้ที่แบบหล่อเลี้ยงด้วยน้ำก็ได้นะพวกพลูด่างอะไรเงี้ย
อืม
มีน้ำไปด้วยใช่เพราะว่าน้ำจะมาส่งเสริมไม้อีกทีหนึ่งทำให้ไม้เจริญงอกงามมากขึ้นอืม
อืม
ซึ่งทิศเนี้ยจะหมายถึงลูกสาวคนโต ก็คือถ้าสมมติจัดทิศนี้ที่ดีนะคะที่บอกว่าเอาไม้เอาน้ำไปใส่เนี่ยลูกสาวคนโตก็จะมีสุขภาพที่ดีอืม
ตัวเจ้ตัวเจ้
ใช่หรือถ้าสมมติว่าบ้านไหนไม่มีลูกสาวอ่ะสิ่งที่คนในบ้านจะได้ก็คือเขาจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
อืม อืม
แล้วก็เป็นคนที่แบบชอบศิลปะมีความเมตตาในจิตใจอะไรอย่างนี้ใจดี
อืมเพราะว่าไม้เลื้อยเนาะมันก็จะแบบไปแบบสร้างสายสัมพันธ์พันเกี่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
แล้วก็เป็นทริคนะสำหรับคนโสดใช่ไหมถ้าเกิดว่าอยากได้แฟนก็มุมเนี้ยไปทำให้มันแบบสะอาดหอมๆฉีดน้ำหอมปลูกไม้ดอก
ใช่ อ่า อืม ใช่
เยอะๆ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะมีคนเข้ามาเออ
แล้วมีเคล็ดลับด้วย อ่ะสำหรับคนโสดนะฟังดีๆเลย
ที่ดูมาถึงตอนนี้
ถ้าคุณอยากเพิ่มเสน่ห์ในตัวเองให้คนมาจีบนะให้คุณไปเลือกต้นไม้แล้วเลือกกระถางดีๆนะเลือกทรงให้แบบที่คุณอยากได้คนที่คุณชอบ
อืม อ๋อ
สมมุตินะสมมุติว่าคุณอะอยากได้คนผอมเพรียว
อยากคนผอมเพรียว
คุณต้อง
เอากระถาง
ซื้อกระถางที่มันสูงยาวนะ
อ่า
เออ อย่างเงี้ยแล้วก็เลือก
หรือแจกันอะไรเงี้ยแจกันดอกไม้
ใช่แล้วอ่ะอยากได้ผิวสีอะไรอ่ะอยากได้แบบผิวสีแบบขาวหน่อยกระถางต้องสีขาวนะ
อ่าผิวค้ำๆเข้มๆเราชอบอย่างนั้นเราก็ไปซื้อแบบสีอย่างนั้น
อืม ใช่ อันนี้มีเคสมาเล่าให้ฟังเลย
โอ้
ว่าเคยไปบ้านหนึ่งไปดูฮวงจุ้ยให้เขานั่นแหละแล้วอะหน้าบ้านเขาอะหน้าบ้านเลยนะหันไปทางเนี้ยพอดีเลยทางทิศตะวันออกเฉียงใต้
อืม
แล้วพอเดินเข้าไปปุ๊บหน้าบ้านยังไม่ทันขึ้นบ้านเลยนะเจออะไรรู้ป่ะเจอโอ่ง เจอโอ่งแบบ อ้วนๆอะโอ่งแบบโอ่งราชบุรีอะ
อมเออ
เอออ้วนๆแบบกลมๆอะเออแล้วก็แบบคือพอเปิดประตูเข้าไปอะ เจอคุณผู้ชายทรงนี้เลย
<laughs> อ๋อเจ้าของบ้านเป็นผู้หญิง
ใช่เจ้าของบ้านเป็นผู้หญิง <laughs> ก็คือใช่เลยแบบนี่แหละได้มาแล้วจ้าเป๊ะอะคือเป๊ะเลยอ่ะเออเพราะฉะนั้นก็เลยอยากเตือนไว้ว่าคนโสดนะคะเลือกดีๆเลือกดอกไม้ดีๆเลือกกระถางดีๆแล้วก็ดูแลรักษาดีๆด้วยอย่าให้น้ำแห้งอย่าให้เหี่ยวนะอืม
ก็ถ้าน้ำแห้งอย่างอื่นก็จะแห้งไปด้วย เอ๊ะ
<laughs> แรง
เอ๊ะ ต้องให้มันสดใส
อืม ใช่
มีชีวิตชีวา
ถ้าคุณวางดอกไม้สดเนี่ยคุณก็ต้องเปลี่ยนอ่ะเหี่ยวปุ๊บคุณต้องเปลี่ยนตลอดให้
อืม
ถ้าคุณอยากเปลี่ยนตลอดคุณก็ระวังดอกไม้สด
ดูดีตลอด ก็ ได้
<laughs>
<laughs> ใช่อ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากเตือนไว้คือบางคนบอกว่าเอ้ยขี้เกียจเปลี่ยนน้ำขี้เกียจพรวนดินอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเอ้ยซื้อแบบต้นไม้ปลอมได้ไหมอ่า
อืม เออปลอมได้ไหม
ต้นไม้ปลอมนะคะคุณจะได้แค่สีเท่านั้นคุณจะไม่ได้พลังงานชีวิตของต้นไม้จริงๆ
อ่า
เพราะฉะ นั้นถ้าสมมติคุณต้องการเสริมเสน่ห์จริงๆอ่ะแล้วคุณเอาต้นไม้ปลอมไปวางอ่ะคุณจะได้ feel เหมือนกับว่า
เหมือนคุณได้ตุ๊กตายาง
ได้ อุ๊ย
โอ๊ย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายถึงว่าคนมาแต่ตัว
ไม่ ปลอมปลอม
มึง
ใช่มันจะได้
อ๋อ
feel แบบไม่ได้ energy ชีวิตอะอ่ะอันนี้ก็เป็นไปได้หรือแบบคุณอาจจะได้แบบกลายเป็นบ้าคลั่งดาราแทน
เออ
ก็คือคุณไม่ได้สัมผัสตัวจริงเขาไม่ได้ energy ชีวิตของเขาจริงๆ คุณได้ดูแต่รูป
อืม
แขนไม่ได้จับ
เออ ก็ดูรูปไปอะไรเงี้ยอืมอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าเป็นต้นไม้จริงจะดีกว่า ดอกไม้จริงจะดีกว่า ยิ่งสดใสยิ่งดีค่ะ อืม จริงๆอ่ะต่อให้คนไม่โสดอ่ะแล้วอยากเพิ่มแบบกระตุ้นความแบบหวือหวาในความรักเอออะไรอย่างเงี้ยก็วางได้นะเพิ่มได้แต่ว่าแค่อย่าเพิ่มเยอะอย่าเยอะเพราะว่าถ้าเยอะเมื่อไหร่อ่ะมันจะเกินเบอร์แล้วกลายเป็นว่า
เออ อืมใช่ใช่ มันจะมีคนที่สองที่สาม
<laughs> ใช่ใช่มันจะมาเยอะไม่หยุดไงเออ
แสดงว่าต้นไม้ที่เอามาตั้งเนี่ยเราตั้งได้แค่ต้นเดียวหรอ
ต้นเดียวก็พอแล้วแต่ว่า
ก็ถ้าอยู่ที่ว่าเราอยากมีกี่คน
เอางี้ด้วยความ
ลุงดวงเนี่ยลุงดวงคำถาม
<laughs> เอางี้ด้วยความที่มันเป็นดาวสี่เนาะ
เออ
เลขที่ตั้งดีที่สุดก็คือสี่ต้น กำลังดีเป็นการกระตุ้น
นี่ไม่กระตุ้นกระตุ้นกระตุ้น
ใช่รวมๆกันอะไรอย่างงี้ ถ้าสมมติว่าโซนเนี้ยคุณจัดไม่ดีรก
เออ
กลิ่นเหม็นอับ แสงไม่เข้าเลยอะไรอย่างเงี้ย
อาบที่บ้านเนาะ
<laughs> บ้านค่ะ <laughs> ส่งผลกระทบกับลูกสาวคนโตก่อนจะป่วยอะไรเงี้ยหรือ
relationship
relationship ของคนในบ้านก็จะไม่ค่อยดี
อ่า
ไม่ดีอย่างเช่นแบบพ่อแม่อาจจะ
ไม่สนิทกันนะ
ไม่สนิทกัน
ไม่สนิทกันห่างๆกัน
ไม่ค่อยแบบฟังกันไม่ค่อยเมตตาไม่ค่อยใจดีต่อกัน
ไม่ค่อยเห็นใจกันอืม
ใช่ใช่ซึ่งโซนเนี้ยสิ่งที่ห้ามจัดเลยก็คือห้ามจัดทัดทอง ห้ามวางเครื่องจักรห้ามวางสิ่งของมีคมห้ามวางของมันวาวแถวๆนั้น เพราะว่าไม่งั้นก็จะส่งผลเรื่องเนี้ยแหละก็จะทำให้ relationship เสีย แล้วก็ถ้าแบบสุขภาพร่างกายเนี่ยก็จะ มีเรื่องโรคเส้นเอ็น เส้นประสาทเสียด้วย
อืม เอาเท่านี้ก่อนคลิปแรก
คลิปแรก
ทุกคนก็จะวิ่งไปทุกคนฟังมันทั้งหมดก็จะไปจัดที่แบบโซนนี้แหละโซนตัวเจ
เออ
สรุปนิดนึงก็เราก็พูดถึงคลิปฮวงจุ้ยแบบดาวเหินแบบปฐมภูมิซึ่งเป็นผังที่ทุกคนเอาไปใช้กับที่บ้านได้นะครับแต่ว่าก็จะย้ำว่ามันเป็นแบบระยะยาวนะคือจัดแล้วมันจะเห็นผลคือ3ปี5ปีขึ้นไปหรือถ้าเราไปดูที่บ้าน
อ่า ใช่ ใช่แล้วมันก็อยู่เรื่อยๆ
ใช่คือถ้าเราไปดูที่บ้านก็จะเป็นบ้านที่อยู่มาแล้ว3ปี5ปีอ่ะไอ้พลังงานพวกนี้มันจะเริ่มให้เราเห็นร่องรอยของมัน นะ
ใช่ซึ่งแบบอ่ะเข้าศัพท์ทางโหราศาสตร์จีนนิดนึงผังนี้เขาเรียกว่าผังหล่อซูนะคะเผื่อใครอยากจะไปค้นหาต่ออะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม อ่า อืม เนาะนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับก็ใครที่ไปดูที่บ้านแล้วเป็นยังไงแล้วมันใช่ไม่ใช่ยังไงเอามาคอมเมนต์กันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปจัดให้มันแบบสะอาดด้วยนะ
มาบอกพวกเราหน่อย ใช่หรือถ้าใครมีคำถามอะไรก็เมนทิ้งไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวพวกเรามาตอบให้
ใช่นะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะเรามี Super Thanks นะครับแล้วก็มี
ใช่
Membership แล้วด้วยนะครับ
Membership ของเราก็จะมี2แบบนะคะแบบแรกก็จะเป็นการเลี้ยงน้ำชาที่เทพในสตูของเรานะคะอันนี้ก็จะเป็น50
อือหือ อ่า
บาท
ครับแล้วก็150บาทเป็นค่าชานมไข่มุกของพวกเรา2คนนะครับแล้วก็จะได้เป็น่ตัวดาวย้ายนะประจำเดือนว่าแต่ละเดือนมีดาวอะไรบ้างตามลัคนาราศีเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า
ใช
คลิปหน้ามีใครบ้างคะ teaser
อ๋อ
เราจะมีลูกชายคนกลางลูกสาวคนกลางลูกชายคนเล็กลูกสาวคนเล็ก
ลูกชายคนกลาง อืม อ่าใช่ครับ
ลูกชายคนเล็กเนี่ยจะ represent เรื่องความมั่งคั่งด้วยค่ะใครอยากแบบมีทรัพย์สมบัติสินทรัพย์เยอะๆเนี่ยต้องจัดโซนนี้ดีๆเลย
ตามคลิปหน้านะครับ
แล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย